กรุงเทพธุรกิจทีวีสวัสดีค่ะ คุณกำลังติดตามกรุงเทพธุรกิจเทอร์มินอลจากสถานีต้นทางข่าวกรุงเทพธุรกิจทีวี อัปเดตข่าวสารก่อนออกสตาร์ทการเดินทางของคุณกับดิฉัน อิสรีปัญญาดีค่ะ มาร์กาเร็ต แทชเชอร์ อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษถึงแก่อสัญกรรมด้วยวัย แปดสิบเจ็ด ปี อดีตนายกรัฐมนตรีหญิงของอังกฤษถึงแก่อสัญกรรมด้วยโรคหัวใจเฉียบพลันและสิ้นลมอย่างสงบเมื่อวันจันทร์ที่ แปด เมษายน นางแทชเชอร์เผชิญกับอาการโรคหัวใจกำเริบหลายครั้งในช่วงกว่าทศวรรษที่ผ่านมา จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า แพทย์ต่างลงความเห็นว่านางแทชเชอร์สมควรหยุดพักภารกิจที่ต้องปรากฏตัวต่อสาธารณชนเพื่อรักษาสุขภาพอย่างเต็มที่ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าสุขภาพของนางแทชเชอร์เลวร้ายลงมากจากอาการสมองเสื่อม นางแทชเชอร์รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และดำรงตำแหน่งนาน สิบเอ็ด ปี จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ขณะดำรงตำแหน่งผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ทำให้เธอเป็นผู้นำหญิงและเป็นผู้นำพรรคอนุรักษ์นิยมควบคู่กันไปด้วย เป็นคนแรกของสหราชอาณาจักร นอกจากนั้นยังเป็นสตรีคนแรกที่นำพรรคการเมืองเสียงข้างมากของประเทศอังกฤษ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนมีนาคมสูงที่สุดในรอบ เจ็ด ปี ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สำรวจดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่าอยู่ที่ระดับ แปดสิบสี่จุดแปด ปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่ ห้า และเป็นระดับสูงสุดในรอบ เจ็ด ปี หรือในรอบ แปดสิบห้า เดือน นับตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยผู้บริโภคเห็นว่าสถานการณ์เศรษฐกิจภายในประเทศ และเศรษฐกิจโลกปรับตัวดีขึ้นอย่างชัดเจน ทำให้การลงทุนทั้งในและต่างประเทศดีขึ้น นายธนวัฒน์พลวิชัย ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ กล่าวว่าแม้ความเชื่อมั่นผู้บริโภคจะดีขึ้น แต่ยังคงมีความกังวล และรอดูสถานการณ์เศรษฐกิจโลกที่ยังมีความเสี่ยง ตลอดจนค่าครองชีพที่ยังสูง รวมทั้งรอดูสถานการณ์ทางการเมืองที่หากมีความผันผวนอาจจะเป็นตัวดึงเศรษฐกิจไทยให้กลับมาอยู่ในขาลงได้ เลขาสมชเผยอาจจะเลื่อนถก บี อาร์ เอ็น ที่เดิมกำหนดการอยู่ใน ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ พลโทภราดร พัฒนาถาบุตร เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ กล่าวถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าจะมีการเลื่อนนัดหมายพูดคุยสันติภาพกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ซึ่งกำหนดการเดิมจะพูดคุยกันในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ว่าการที่จะเลื่อนนัดหมายออกไปหรือไม่นั้น ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการประสานงาน เนื่องจากมาเลเซียจะมีการเลือกตั้ง โดยทางฝ่ายไทยถ้าได้รับการประสานงานจากมาเลเซียก็ไม่ขัดข้องแต่อย่างใด แต่ว่าการที่จะเลื่อนหรือไม่เลื่อนต้องเห็นพ้องต้องกันทั้งสามฝ่ายตามที่ได้ตกลงกันไว้ Apple loses German patent protection for slide to unlock. Apple has lost its patent protection in Germany for slide to unlock, one of the most familiar features of its iPhones and iPads, with a court ruling that it was not a solution to something that has previously been a technical problem. The decision was handed down the previous day by the Federal Patent Court in Munich. It invalidated all of Apple's claim for the method of unlocking the screensaver by pushing a slider button across the screen to the right, which has been part of the iPhone since it first arrived on the market in two thousand seven. Judges ruled that unlocking a device by performing gesture on an unlocked image was unpatentable as granted, and that none of fourteen amendments proposed by Apple could salvage the patent. และนี่คือทั้งหมดของกรุงเทพธุรกิจเทอร์มินอลจากสถานีต้นทางข่าวกรุงเทพธุรกิจทีวี ทีวีธุรกิจเต็มรูปแบบแห่งแรกของไทย
นับจากนี้ไปเราจะทำให้ไม่มีประเด็นเศรษฐกิจใดเกินความเข้าใจของคนไทยอีกต่อไป โปรดติดตามเราครับ
กรุงเทพธุรกิจทีวี